อ่าสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ ขึ้นมาข้างบนเลย อากาศดีๆนะครับช่วงบ่าย อันนี้พักเหงื่อเนาะพักสายตาขึ้นมาพักสายตาข้างบน ลมเย็นๆ ทางแม่ริมทางนู้นนะครับ ก็เหมือนฝนจะตก ส่วนดอยสุเทพก็ ไม่มีฝนนะครับ แต่ก็ได้เมฆ ช่วยบดบังแสงอาทิตย์ ความร้อนแรงนะครับ เอ่อ เมื่อตอนวันนี้ฟังข่าวเนาะเกี่ยวกับ วัคซีน วัคซีนที่ เขานำมาฉีดให้กับ คนไทยเราครับก็คนที่ออกมาพูดก็เป็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬา อืม ก็เป็น โรงพยาบาลใหญ่เนาะของประเทศเนาะก็ ก็ท่านก็ออกมาพูดเกี่ยวกับ เสียงดังเกี่ยวกับผลดีผลเสียของ ของวัคซีนเนาะที่ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเหมือนกับว่าภาครัฐเนี่ย ต้องบังคับ หรือว่ามีมาตรการเชิงบังคับให้กับประชาชนนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณไม่ฉีดก็คุณจะไม่รับสิทธิ์นู้นสิทธิ์นี้การเดินทางเข้าพักโรงแรมอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนาะขึ้นคงขึ้นเครื่องอะไรก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมบางอย่างก็ไม่ได้ ก็ หมายความว่าเป็นเชิงบังคับให้ฉีดว่ามันมีความจำเป็นอะไรเงี้ยตอนแรกก็ คือตอนแรกข่าวเขาก็ จะออก สื่อ สื่อก็จะนำเสนอแต่สิ่งที่น่ากลัวนะครับ ว่ามันโอ้โหมันน่ากลัวมาก โรคเนี้ย คนอยู่ยืนอยู่ก็ล้มแผะนอนตายข้างถนนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย จากต่างประเทศเนาะแล้วก็พอมาหลังก็มีในประเทศไทยอะไรเงี้ยก็พยายามจะโหมกระพือให้มันน่ากลัวทีนี้พอ มีวัคซีนมาก็ คนก็ตื่นกลัวเนาะเพราะความตื่นกลัวเขากลัวเขาฉีดกันแต่ทีนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมผสมด้วยแหละอืม อ่า เขาก็รวมผสมโลงกัน เขย่ากัน ประชาชนคนเสพข่าว เสพแต่ข่าวแต่ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับก็ ว่าโอ้ฉีดวัคซีนแล้วมันก็จะคงช่วย บรรเทา เบาบางลงอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเข้าใจว่าฉีดแล้วไม่ติด <laughs> ก็เร่งฉีดกันอืม ก็ อย่างวัคซีนตอนแรกก็ อ่าเนี่ยหาไม่ได้ก็มีวัคซีนทางเลือกใช่ไหม ต้องมีการจองผ่านแอปผ่านอะไรไม่รู้เงินสองสามพันโอ้โห อืม วัคซีนบางยี่ห้อเนาะนั่นแหละ ก็ ส่วนต่างประเทศนี่เขาให้ฟรีเนาะ ประเทศที่ หมายถึงประเทศที่เจริญแล้วอ่ะเขาให้ฟรีเขาให้สิทธิพลเมืองในการเลือกด้วยอืมว่าจะเอาวัคซีนยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรของบริษัทอะไร แต่คนไทยก็บางทีก็เลือกไม่ได้ ก็ พูดถึง อพอหลังจากฉีดก็ไอเราก็สังเกตเนาะ เราก็สังเกตตัวเองแหละแล้วก็คนรอบรอบข้างแล้วก็อีก ที่เป็นข่าวเนาะ ที่ว่ามีการล้มตายมีมีการเจ็บป่วย หรือว่า มีอาการผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนมาอะไรเงี้ย ก็ ก็รับรู้กันแหละ อืมแต่พอมีการล้มตายกันก็ทาง ผู้เกี่ยวข้องหรือว่าทาง โรงพยาบาลหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ไม่เกี่ยวกับวัคซีน อืม เกี่ยววัคซีนก็เป็นโรคเรื้อรังอะไร เป็นคนๆไปอะไรงั้นก็วันนี้มาฟังท่านผอ.โรงพยาบาลจุฬาเนาะ เอ่อข่าวช่องอะไรเนี้ย ออกข่าวด้วยครับออกข่าวด้วยเขาก็มาพูดถึงผลดีผลเสียเนี่ยเขา เขาก็ออกมาเรียกร้องให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง มา พูดความจริงอย่างเงี้ยให้ประชาชนได้รับรู้ว่าจริงๆอ่ะ ผลเอ่อการวิจัยว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเนี่ยคือตกผลึกเนี่ย ยัง ไม่มี ผลคือจะไปรู้ผลที่ แน่นอนว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยอ่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฟังไม่ผิดครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่นครับ ก็อันนี้มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เหมือนกับว่าเอาแล้วที่ผ่านมาทำไมรัฐถึง เร่ง หรือว่าแกมบังคับให้กับ พลเมืองไทยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มสามเข็มสี่ เนี่ยต้องบูตต้องบูตกันเลยนะครับก็ทางเออทางท่านผอ.ก็พูดนะว่า ในเมื่อมันยังไม่ ได้รับผลการรับรองว่าปลอดภัยจริงแล้ว ทำไมต้องมาฉีดให้ให้กับประชาชนทำไมไม่พัฒนา สมุนไพรทางเลือกของคนไทยเนี่ยมีเยอะแยะ แล้วก็มีผลผลงานการวิจัย ที่แน่นอนจากแพทย์ไทยเนี่ยว่า มันใช้ได้ผลจริง อืมอย่างพวก หลายๆอย่างเยอะกระชาย ฟ้าทลายโจร อะไรต่างๆครับแล้วก็มียี่ห้อนึงอ่ะ ที่เป็นแคปซูลอ่ะวันนั้นไปซื้อมา เอ่อ <coughs> แผงนึง มันมีมันมันมีกี่เม็ดนะเดี๋ยว สามสิบเม็ดมั้งแต่เม็ดเล็กๆเอง ชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษ <laughs> สามร้อยกว่าบาทเป็นชื่อภาษาอังกฤษแต่ว่า พอมาดูรายละเอียดการ ที่ผสมผสมมันนะเป็นสมุนไพรไทยงั้นเลยครับ เป็นสมุนไพรไทยไทยงั้นก็บอกว่าใช้รักษาโรคโควิดโดยเฉพาะ รักษาโควิดโดยเฉพาะ <laughs> เข้าไปซื้อที่คลินิก เอ่อเข้าไปซื้อที่คลินิก เอ่อ เภสัชเขาถามว่า ใครเป็นโควิดเหรอบอกอ๋อ ไม่ได้เป็นแต่ว่าซื้อมาเก็บไว้เฉย มาเตรียมไว้เพราะว่ามี ญาติบอกมาอีกทีนึงนะครับญาติบอกมาอีกทีนึงว่า ผมบอกได้ไหมเนี่ย <laughs> ยี่ห้อเคอร่าครับ เค อี อาร์ อาร์ เอ เคอร่านะครับ สี่มีสามสิบเม็ดนะสามแผงแผงละสิบเม็ดอืม ราคาสามร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด แพงมาก แต่ว่าส่วนผสมเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเลยมียี่สิบสามสิบอย่างยี่สิบกว่าอย่างถ้าจำไม่ผิดอ่ะผมจำไม่ได้ละมีเยอะ ครับ ก็สมุนไพรไทยงั้น <laughs> ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ คงส่งออกต่างประเทศด้วยแหละ จริงๆอ่ะ ท่านผอ.ท่านบอกว่าทำไมไม่ทำการพัฒนาต่อยอด พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเอ่อ ผลิต ยาสมุนไพรไทยเนี่ยออกไปรักษาคนทั่วโลกอะไรเงี้ยก็จะ มีรายได้เข้าประเทศแทนที่จะสั่งยาจากต่างประเทศมา สั่งวัคซีนจากต่างประเทศมาอะไรเงี้ย ครับเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณแทนที่เราจะได้เงินอืม แล้วทำไมผล ผลข้างเคียงหรือว่าผล รู้สึกจะมีผลข้างเคียงด้วยครับท่านผอ.บอกว่าไอ้ วัคซีนที่ฉีดกันเนี่ยมีผลข้างเคียงแต่ไม่รู้ยี่ห้อแล้วหรือว่ารวมหมดรวมทุกยี่ห้อหรือเปล่าไม่รู้นะ มีผลข้างเคียงตั้งหลายอย่าง เกี่ยวกับโรคหัวใจโรคมะเร็งแล้วก็โรคอะไรอีกนะเดี๋ยว พวก ความดันพวกอะไรสักอย่างเนี่ย อืม ตั้งสามสี่โรคอะทำให้มีผลข้างเคียงทำให้ จากการ เอ่อจากการนำมาวิจัยแล้วที่แบบว่าคนที่เอ่อ ได้รับวัคซีนแล้วก็เจ็บป่วยอะไรเงี้ย แต่เขาเอาตัวอย่างอาจจะเป็นเลือดเนาะเลือดหรือหรือว่าเซลล์หรืออะไรสักอย่างนะ เอามาวิเคราะห์ดูแล้วเอามา ในห้องแลบอ่ะก็มันจะมีสาร ที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดโรคต่างๆพวกนี้เพิ่มขึ้นครับแล้วก็ ท่านก็บอกว่า แล้ว ไม่ได้สังเกตเลยว่าอย่างบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้รับวัคซีนมากกว่าประชาชนธรรมดาอีกแต่ว่ากลับ ป่วยตายเพราะโควิดเนี่ย <laughs> เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่โควิดเพราะว่าได้รับ การวัคเอ่อได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นโควิดด้วยเนาะ อืม มากกว่าประชาชนทั่วไปถึงสิบเท่า อัตราการตายครับไม่น่าเชื่อ ก็พอ ได้ยินท่านพูดอย่างนี้เราก็ตกใจนะโอ้โหแล้ว ท่านก็บอกว่า ทำไมภาครัฐถึง หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำไมถึง ไม่เปิดเผยข้อมูล ในส่วนนี้ อืม ก็ตอนนี้ท่านก็ออกมาเรียกร้องเนาะว่าให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มา จัดประชุม สัมมนาเชิงวิชาการกันดีไหมอะไรเงี้ยว่าเออเนี่ยแทนที่เราจะ มาเร่งฉีดวัคซีนบูสต์เข็มนู้นเข็มนี้เข็มนี้ หรือว่านำยาจากต่างประเทศเข้ามาแพงๆเนี่ย แทนที่จะมา พัฒนาสมุนไพรไทย เพื่อใช้ ในการรักษาแล้วก็ที่เหลือก็ส่งออก แล้วก็ไปทำการ รักษาให้เป็นประโยชน์กับคนทั่วโลก <laughs> คือได้บุญด้วยเนาะอืมนั่นแหละ คือแบบว่า ช่วยชีวิตคนนะเนาะอืมแต่ ตอนนี้ท่านก็ออกมาเรียกร้องเนาะก็ก็ก็ไม่รู้ว่าผล ตอบรับจะเป็นยังไงนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็อยากให้เพื่อนเนาะที่ได้รับฟังเนาะ ก็ก็บางท่านอาจจะ ไม่ทันเห็นข่าวหรือว่าเลื่อนผ่านอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเผยแพร่กันทั่วเลยครับ ทั้งเฟซทั้ง ไลน์ ทั้ง YouTube นะครับมีหมดเลยครับ <laughs> นะครับก็เลยมาบอกกล่าวให้เพื่อนได้ รับรู้เนาะถึงจริงๆจะบอกว่าพิษภัยของ วัคซีน ก็ไม่น่าจะผิดเพราะว่าอย่างลูกสาวผมเนี่ยฉีด ของไฟเซอร์ของทางโรงเรียนเข็มที่สองแล้วโอ้โห จริงๆผมไม่อยากฉีดตั้งแต่ต้นแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเด็กเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเด็กเนี่ยมีภูมิคุ้มกันยิ่งเด็กเล็กเนี่ยยิ่งมีภูมิคุ้มกันจาก ที่ ได้รับจากที่ออกจากท้องแม่มาเนี่ยอืมเขามีภูมิคุ้มกันมาตั้งแต่กำเนิดนะครับก็ ลูกสาวเนี่ยฉีดเข็มสองแล้วก็ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางเรียนเขาก็สำรวจ แต่เขาไม่ได้บังคับเขาสอบถามความสมัครใจว่า เอ่อ มีความประสงค์จะฉีดไหมอะไรเงี้ยก็ตอนนี้พวกที่ฉีดก็รอ ก็รอไปฉีดก็เห็นผู้ปกครองหลายๆท่านก็ถามในไลน์กลุ่มของโรงเรียนเนาะห้องของห้องว่า หลายๆท่านก็จะตื่นกลัวกันก็กลัวอืมก็ ยังไงก็ห่วงลูกกันเนาะก็อย่างว่าลูกใครลูกมันก็รักอ่ะอืมแต่นี่เขาอาจจะเสพข้อมูล ที่น่าที่น่ากลัว <laughs> เพียงด้านเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้เสพข้อมูลที่ว่าเป็นพิษภัยร้ายภัยเงียบของตัววัคซีนพวกนี้เลยอะไรเงี้ยก็จริงๆข่าวต่างประเทศเขามีมาตั้งนานแล้ว ผมก็ ในส่วนตัวก็รับรู้มาตั้งนานแหละความเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็ รู้จากเข็ม เข็มสามผมเข็มสามเข็มหนึ่งเข็มสองนี่เป็นเอ่อ อะไรนะซีโนแวคครับก็เฉยๆเหมือน ฉีดน้ำเกลือเข้าไปมั้ง <laughs> ยังไงไม่รู้นะคือไม่เป็นไรเลยไม่มีผลอะไรเลยแต่เข็มสาม แอสตราแอสตราเซเนกาอะไรนะโอ้โหอันนี้เป็นไข้ซมเลยครับ วันครึ่งครับ ก็ พอหลังจากนั่นก็ พอหลังจาก หายปกติแล้วก็ ช่วงนั้นมันจะเป็นหน้าหนาวเนาะมันจะเป็นปลายหน้าหนาวแล้วก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่ามันก็ไม่ค่อยหนาวไงปกติเวลาอาบน้ำมันมันก็จะเริ่มเบาหนาวแล้วแต่ทีนี้ เห็นความผิดปกติของตัวเองคือ โอ้โหโดนน้ำทำไมมันหนาวจังเนี่ยมันหนาวมันหนาวแบบมันผิดปกติอ่ะคือมันไม่ใช่หน้าหนาวแบบ คือเวลาโดน เราสาดน้ำเนี่ยมันจะหนาววาบที่ผิวหนังนะครับ อันนี้มันเป็นผลผมคิดว่าผมคิดผมเองนะว่ามันต้องเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแน่นอนแล้วก็มีเพื่อนๆที่รู้จักกันอีกหลายท่านก็มีผลข้างเคียงหลายๆอย่างบางคนก็ใจสั่นบางคนก็ ความจำไม่ค่อยดีหลงลืม มีหลายอาการนะครับก็บางคนก็แน่นหน้าอกบางคนก็ หลายๆอย่างอ่ะก็ผมว่าเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนแน่นอนเลยก็ อยากจะให้เพื่อนเนาะได้เสพข่าว แล้วก็ หลายๆด้านหลายๆด้านนะครับ ลองลองสืบข่าวดู แล้วก็อาจจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจว่าโอ้จะฉีดต่ออีกดีไหมส่วนตัวผมผมไม่ฉีดแน่นอน <laughs> ผมไม่ฉีดแล้วโอ้โหแค่เข็มสามก็แย่แล้วครับแล้วก็ยิ่งมารู้ถึง พิษภัยภัยเงียบของไอ้ ตัววัคซีนพวกนี้ผมไม่เอาเลยบอกคนในครอบครัว ไม่เอา อืมลูกสาวแค่สองเข็มพอ ไฟเซอร์ด้วยอ่า โอ้โหไม่ไหว ก็ยังไงเพื่อนก็ลอง สืบข่าวดูเนาะทางสื่อเดี๋ยวนี้มีเยอะครับทั้งผลดีผลเสียทั้งในประเทศต่างประเทศอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเรา ไปเสพข่าวด้านเดียวเนี่ยโอ้โห อย่างเมื่อก่อนนี่มีคลัสเตอร์ตรงนู้นตรงนี้ ตายวันละเท่านี้ตายเพิ่มเท่านี้เจ็บ ป่วยเพิ่มเท่านี้เนี่ย จริงๆผมไม่อยากจะเชื่อตัวเลขเหล่านี้หรอกเพราะว่า มันจะ แบบว่าปั้นแต่งได้อะ ผมไม่อยากเชื่อมันหรอก แต่เราจะพูดใครก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเราเป็นคนขวางโลก <laughs> อืม แต่จริงจริงๆมันก็มาจากกระบอกเสียงรัฐบาลใช่ไหมของภาครัฐเขาก็อาจจะ อาจจะทำให้คนได้ฟังแล้วอาจจะเกิดความตื่นกลัวนะครับก็ก็ อันนี้ผมผม ผมคิดใครผมคิดมันเนาะแต่ว่าก็ตั้งแต่นี้ต่อไปก็อยากจะให้เพื่อนเนาะก็ เป็นห่วงแหละเป็นห่วงทุกคน คนไทยเราอ่ะอืม สิ่งสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเนาะก็ลอง หาข่าวดูนะครับแล้วนำไปใช้ในการตัดสินใจนะครับก็ยังไงก็ แต่ยังไงเราก็เวลาออกจากบ้านไปที่สาธารณะนะครับทุกที่แหละ ก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อน ใส่แมสนะครับแต่ว่าเห็นข่าวว่ากลางเดือนนี้เขาก็จะเอ้ยกลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนมิถุนาเขาก็จะ ให้ยกเลิกคำสั่งที่ว่าไม่ให้ให้ สวมใส่แมสในที่สาธารณะเนี่ยก็ ไม่ต้องสวมละอะไรเงี้ยเชียงใหม่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ในสามสิบเอ็ดจังหวัดมั้งใช่ไหมครับ หนึ่งในสามสิบเอ็ดจังหวัดนะครับ ก็จริงๆเราจะใส่ก็ได้จริงๆผมก็จะใส่แหละเวลาออกไปไหนพก แอลกอฮอล์พ่นนะครับแบบพ่น อย่างเวลาเข้าห้างแล้วก็นั่นดูแลตัวเองอืมเราก็ไม่ประมาทนะครับขณะเดียวกันเราก็ไม่ประมาทนะครับ ตระหนักแต่ไม่ตื่นตระหนกนะครับ <laughs> ขอใช้คำพูดของเอ่อเอ่อท่านอะไรนะเดี๋ยวลืมไปละนะครับก็ นี่แหละครับก็วันนี้ก็ขึ้นมาก็พูดเยอะเหมือนกันก็ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมเนาะยังไงก็ลองเสพข่าวหลายๆด้านนะแล้วก็นำมาใช้ในการตัดสินใจนะครับก็สุดท้ายก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันเนอะ